เย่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 
ว่าไง TAMACOT มังโคจิ Adventure ตอนนกฮูก
วันนี้วิ่งเล่นทั้งวันเหนื่อยมากๆเลยนะมาเคจิ
ก็มังโคจิเล่นวิ่ง bye bye สัตว์ทุกตัวไปทั่วซะขนาดนั้นจะไม่เหนื่อยได้ยังไงเล่า
ฮ่าฮ่าก็พรุ่งนี้เราจะไปบ้านกันแล้วนี่มาป่าที่นี่ตั้งนานแล้วแต่มังโคจิสนุกมากๆเลยได้เจอสัตว์ตั้งเยอะแยะเลย
ไว้วันหลังเรามากันใหม่เนาะมังโคจิ
ได้เลยได้เลยมังโคจิจะมาอีกแน่ๆมังโคจิอยากมาเล่นน้ำกับคุณช้างดำน้ำกับคุณฮิปโปเล่นสไลเดอร์บนหลังคุณยีราฟและเป็นเจ้าป่ากับคุณสิงโตฮ่าฮ่า
<laughs> กิจกรรมเยอะจริงๆเลยนะมังโคจิ
วันนี้คุณพระอาทิตย์กลับบ้านแล้ว
เรานอนกันดีกว่ามังโคจิ พรุ่งนี้เราต้องกลับบ้านแต่เช้า
ได้เลยได้เลย จะนอนแล้วนะมาเคจิ อุ๊ย เสียงอะไรอะมาเคจิฮูกฮูกฮูก
เสียงอะไรหรอมังโคจิ อืม
แล้วนั่นทำไมคุณต้นไม้มีตาด้วยล่ะมาเคจิ
<laughs> นั่นไม่ใช่ตาคุณต้นไม้หรอกนะมังโคจิ ทั้งตาตรงนั้นและเสียงเมื่อกี้น่าจะเป็นของคุณนกฮูกละ
คุณนกฮูกคุณนกฮูก คุณนกฮูกคืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือนกฮูกหรือว่าที่ TAMACOT จะไม่มีนกฮูกนะ
คุณนกฮูกก็คือ นกที่ตัวใหญ่ๆ ตาโตๆ ชอบบินในตอนกลางคืนยังไงล่ะ
นกตัวใหญ่ๆตาโตๆจริงๆด้วย
คุณนกฮูก นกฮูก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า owl O W L owl
นกฮูกอ้าว นกฮูกอ้าว นกฮูก O W L อ้าว เหมือนมากเลยมังโคจิ
คุณนกฮูกได้เป็นตัวแทนของพยัญชนะตัวสุดท้ายของภาษาไทยด้วยนะ ก็คือหอนกฮูกตาโต
หอนกฮูกตาโต หอนกฮูกตาโต น้องๆรู้จักหอนกฮูกกันหรือเปล่า
นอกจากตาที่โตของคุณนกฮูกที่ช่วยให้คุณนกฮูกมองเห็นได้ในเวลากลางคืนแล้ว คุณนกฮูกยังหมุนคอได้เกือบรอบเลยนะ ทำให้เวลาจะมองข้างหลังไม่ต้องขยับตัวเลย
โอ้โห หมุนได้เกือบรอบจริงๆด้วย อ้าว คุณนกฮูกจะไปไหนแล้วอ่ะมาเคจิ
เราตามไปดูกันมามังคจิ
ได้เลยได้เลยมาเคจิ คุณนกฮูกนี่ตาดีมากๆเลยเนาะบินตอนกลางคืนได้สบายสบายแถมบินได้แบบไม่มีเสียงด้วย
ใช่แล้ว คุณนกฮูกบินได้เบามากๆ เราต้องคอยดูกันดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราหลงกับคุณนกฮูก
ตอนกลางคืนแบบนี้ทุกคนคงนอนกันหมดแล้วแต่คุณนกฮูกขยันจังเลยเนาะ
<laughs> ก็คุณนกฮูกเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนยังไงล่ะมังคจิ เอ๊ะ ดูนั่นสิ ทุกคนหลับอยู่จริงๆด้วย นั่นคุณช้างกำลังนอนหลับ
ฝันดีคุณช้าง
นั่นคุณม้าลายกำลังนอนหลับ
ฝันดีคุณม้าลาย
นั่นคุณฮิปโปกำลังนอนหลับ
ฝันดีคุณฮิปโป
นั่นคุณยีราฟกำลังนอนหลับ
ฝันดีคุณยีราฟ มังโคจิก็ง่วงแล้วว่ามาเคจิคงตามคุณนกฮูกไปไม่ไหวแล้ว
งั้นเรากลับไปนอนกันดีกว่านะมังคจิ
ได้เลยได้เลยบ๊ายบายคุณนกฮูกแล้วรีบกลับมานอนนะมังโคจิไปรอที่ต้นไม้ก่อนนะ ฟี ฟี
<laughs> ฝันดีนะเจ้าลิงน้อย
ระวังตกนะมังโคจิ